สวัสดีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอนุชัยศรีวจันทร์ในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของเทคนิคในการวาดภาพระบายสีนะครับ ถ้าเราพูดถึงเทคนิคการวาดภาพระบายสี สีที่นักเรียนใช้นะครับ ก็จะเป็นสีที่ทำมาสำเร็จแล้ว อย่างเช่น สีน้ำมัน สีอะคริลิก สีโปสเตอร์ สีน้ำนะครับ ซึ่งสีเหล่านี้เราหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้สีประเภทอื่น เราจะใช้สีอะไรในการทำงานนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่นะครับ เทคนิคการวาดภาพระบายสีนะครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการวาดภาพก่อนนะครับ ว่าการวาดภาพคืออะไรนะครับ การวาดภาพคือการถ่ายทอดอารมณ์ส่วนตัวของบุคคลนั้นๆ ออกมาเป็นลวดลายบนวัตถุชนิดต่างๆ อาทิเช่น กระดาษ อุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องใช้ ผ้า ตึกราบ้านช่อง และอีกมากมาย ที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นภาพการ์ตูนหรือภาพบุคคล หรือเป็นภาพลายเส้นเป็นต้นนะครับสำหรับการระบายสีนะครับ เป็นการวาดภาพโดยการใช้พู่กัน หรือแปรง หรือวัสดุอย่างอื่นที่นำมาสร้างสรรค์ให้เกิดเป็นภาพ การระบายสีต้องใช้ทักษะในการควบคุมสีและเครื่องมือมากกว่าการวาดเส้น ผลงานของการวาดภาพระบายสีก็จะมีความสวยงาม เหมือนจริงและสมบูรณ์แบบมากกว่านะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในเรื่องของการจัดวางภาพนะครับ การวาดภาพให้สวยงาม เราต้องรู้จักหลักการวาดภาพให้ถูกต้องเหมาะสมดังนี้นะครับ 1 นะครับ วางภาพให้เหมาะสมกับลักษณะของกรอบนะครับ เช่น กรอบเราเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเราก็ต้องวางภาพให้เหมาะสมนะครับ 2. การวาดภาพให้มีขนาดเหมาะสมกับกรอบนะครับ ขนาดของภาพจะต้องมีความเหมาะสมพอดีกับกรอบนะครับ 3. จัดภาพให้มีน้ำหนักกึ่งกลางนะครับ ไม่เอียงไปข้างใดหรือข้างหนึ่งนะครับ 4. วาดภาพให้มีจุดสนใจเพียงจุดเดียวนะครับ ในการออกแบบการวาดภาพเราจะทำยังไงนะครับ ให้คนที่เขาดูภาพเกิดความสนใจหรือจุดสนใจนะครับ มายังภาพเรานะครับ บริเวณที่เราสร้างจุดสนใจไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกแบบภาพเราจะต้องออกแบบให้คนนะครับ โฟกัสมายังจุดที่เราต้องการให้คนเห็นนะครับ ข้อที่ 5 นะครับ จัดส่วนประกอบของภาพนะครับ ไม่ให้มีการกระจัดกระจายนะครับ มีกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ หรือในทางศิลปะเราเรียกว่าการจัดภาพให้มีความเป็นเอกภาพนะครับ คือการจัดภาพให้มีความเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ ไม่กระจัดกระจายไปนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของมิติภาพนะครับ นอกจากการจัดภาพให้ดูเหมาะสมกับกรอบแล้วนะครับ การระบายสีภาพก็เป็นสิ่งหนึ่งสำคัญในการวาดภาพด้วยเช่นกันนะครับ เพราะทำให้ภาพมีความสวยงาม เกิดความสมจริง โดยเน้นในเรื่องของมิติภาพให้ลึก มีแสงเงาที่ถูกต้อง และมีน้ำหนักของภาพที่เหมาะสมดังนี้นะครับ 1. การใช้สีระบายภาพให้เกิดมิติ มีความลึกนะครับ มีความเข้มนะครับ และสีจางทำให้เกิดระยะใกล้ไกลนะครับ 2. ใช้สีระบายภาพให้มีแสงเงานะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดความสมจริงนะครับทำให้มีวิธีนะครับ การกำหนดแสงเงาที่ถูกต้องนะครับ ที่แสงมากระทบ บริเวณไหนที่โดนแสงแล้วก็ระบายสีให้มันจางนะครับ หรือบริเวณไหนที่ไม่โดนแสงแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้สีทึบนะครับ 3. นะครับ การใช้สีระบายภาพให้มีน้ำหนักนะครับ ก็จะทำให้งานเราออกมาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับ เทคนิคการวาดภาพระบายสีจากเทคนิคสีกาแฟนะครับ ผ่านคลิปวิดีโอนะครับ ที่ครูนำมาให้พวกเราดูนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่าในคลิปวิดีโอนะครับศิลปินนะครับใช้ช้อนในการระบายสีนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้พู่กัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของศิลปินนะครับ ที่จะนำมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ แต่เทคนิคสีที่ศิลปินใช้ก็จะเป็นเทคนิคสีกาแฟนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนะครับในเรื่องของการวาดภาพระบายสีนะครับ โดยใช้เทคนิคสีกาแฟ การสร้างสรรค์ภาพด้วยสีกาแฟ ถือเป็นเทคนิคการสร้างภาพ เพื่อให้เกิดความรู้สึกคลาสสิก คล้ายกับงานภาพเขียนเก่าย้อนยุคนะครับ ความน่าสนใจคือเราสามารถนำกาแฟธรรมดาธรรมดาที่มีและก็คุ้นเคย ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่มีจากธรรมชาติ สีที่ให้ก็จะเป็นสีแบบธรรมชาตินะครับ หรือว่าสีแบบซีเปียนะครับ มาใช้แทนสีน้ำเพื่อสร้างภาพให้สวยงาม มีเสน่ห์ในแบบที่เราต้องการนะครับ และก็เป็นสีที่มาจากธรรมชาติ ทั้งนี้ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ด้วยเทคนิคอย่างอื่นนะครับ ด้วยเทคนิคพิเศษสีสันต่างๆ ได้นะครับสำหรับงานเพ้นท์ต่อมานะครับ เรามาดูนะครับในเรื่องของศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานจากสีกาแฟนะครับ ศิลปินที่ครูนำมาให้พวกเราดูวันนี้นะครับ ก็คือนายนพดลโกไสยนะครับ อายุ 50 ปีนะครับ เป็นศิลปินชาวจังหวัดสุโขทัย หนุ่มโรงงานที่ผันตัวมาเป็นจิตรกรนะครับ ใช้สีกาแฟสำเร็จรูปนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ศิลปินจะสร้างสรรค์เป็นภาพเกี่ยวกับโบราณสถานนะครับ อย่างเช่น วัดศรีชุมนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วัดช้างล้อมนะครับ เป็นต้น เรามาดูนะครับผลงานของศิลปินที่สร้างสรรค์ไว้นะครับ นักเรียนนะครับจะสังเกตเห็นภาพนะครับ ภาพโดยรวมก็จะเป็นภาพโทนสีน้ำตาลนะครับ เหมือนกับภาพเก่าย้อนยุคนะครับ เทคนิคการให้สีต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นโทนสีน้ำตาลเพียงแค่โทนเดียว แต่ศิลปินนะครับได้ใช้กรรมวิธีการให้น้ำหนักแสงเงานะครับ ในการทำงานทำให้ภาพดูมีมิติลึกตื้นแล้วก็สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ ในการวาดภาพระบายสีจากกาแฟนะครับ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็มีนะครับ 1. พู่กันดินสอนะครับ 2. ผงกาแฟนะครับ 3. กระดาษ100 ปอนด์นะครับ 4. จานสี 5 ก็คือผ้าเช็ดพู่กันนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของขั้นตอนนะครับ ในการวาดภาพระบายสีกาแฟนะครับ ในขั้นตอนที่1นะครับก็คือเราจะต้องร่างภาพนะครับ ตามแบบที่เราเลือกไว้ หรือตามที่เราออกแบบไว้นะครับ ขอแนะนำให้ร่างภาพด้วยดินสอเบาๆนะครับ ไม่ต้องลงภาพเข้มนะครับ เอาแค่พอเราเห็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ การร่างภาพไม่จำเป็นที่จะต้องร่างให้ครบทุกส่วนก็ได้ แต่ให้เราเข้าใจนะครับ หรือถ้าเราอยากร่างให้เห็นรายละเอียดทั้งหมดก็ได้นะครับ ตามความถนัดของเรานะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เริ่มทำการลงสี โดยเริ่มจากลงสีโทนน้ำตาลอ่อนก่อนนะครับ งานก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักของสีเข้าไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณไหนที่มีเงานะครับ เราก็ใส่สีน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะครับ หรือบริเวณไหนที่โดนแสงนะครับ เราก็ระบายสีน้ำตาลอ่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวเกลี่ยสีนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักนะครับ ไล่สีของสีกาแฟในแต่ละส่วนนะครับ ซึ่งบางส่วนเราอาจจะต้องรอให้สีแห้งก่อน แล้วเราค่อยทาทับลงไปอีกชั้นนะครับ เพื่อให้บริเวณนั้นมีความเข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำให้ภาพดูมีมิติมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ เป็นการเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆของภาพนะครับ ดูว่าบริเวณไหนนะครับ ควรเพิ่มน้ำหนักของสีลงไปหรือไม่นะครับ หรือถ้างานเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็ทำความสะอาดอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของงานนะครับที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าภาพก็จะเป็นโทนภาพลักษณะสีน้ำตาลนะครับ เหมือนภาพเก่าย้อนยุคสมัยก่อนนะครับ เป็นการสร้างสรรค์ภาพจากสีกาแฟ เราจะต้องเพิ่มน้ำหนักอ่อนเข้มให้ภาพเพื่อให้ภาพดูมีมิตินะครับ แล้วก็เกิดความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างขั้นตอนนะครับในการระบายสีกาแฟนะครับ เราก็จะเห็นว่าขั้นตอนในการทำงานก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือเริ่มจากการร่างภาพก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักนะครับ ให้ภาพเกิดมีมิติขึ้นมา แล้วก็สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูว่าสีที่คล้ายกับสีกาแฟ และก็สีที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะครับ นอกจากสีที่ได้จากกาแฟแล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะหาสีอย่างอื่นที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ ที่สามารถนำมาระบายได้เช่นกันนะครับ เช่น สีที่มาจากด่างทับทิมนะครับ ซึ่งเป็นสีม่วงตอนที่เราระบายนะครับ แต่พอเวลาผ่านไปหรือสีแห้งแล้วนะครับ เราก็จะได้สีน้ำตาลคล้ายๆกับสีกาแฟนะครับ ต่อมาเราอาจจะใช้เบตาดีนนะครับในการระบาย ซึ่งก็จะให้โทนสีน้ำตาลคล้ายๆกับสีกาแฟเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็ยังได้สีจากธรรมชาตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สีจากผงขมิ้นนะครับ สีจากดอกอัญชันเป็นต้นนะครับ ซึ่งสีเหล่านี้ก็จะเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติแล้วเราก็หาได้ง่ายใกล้ตัวเรานะครับ คราวนี้เราลองมาดูนะครับว่าสีที่ได้จากธรรมชาติเนี่ยเราจะได้สีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นนะครับ สีดำเราก็จะได้จากเขม่าหรือถ่านชาโคนะครับ สีขาวก็จะเป็นชอล์กหรือแป้งนะครับ สีเทาก็จะเป็นผงถ่านนะครับ หรือเราจะเอาเขม่ามาผสมกับแป้งก็ได้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ เราก็จะได้จากสีของกาแฟหรือว่าสีดินนะครับ ความเข้มของสีนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับดินที่เรานำมาใช้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีม่วงสีชมพูนะครับ ก็จะได้แก่พวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่พวกนี้นะครับ หรือจะเป็นสีจากดอกไม้ก็ได้ อย่างเช่นดอกกุหลาบก็จะให้สีสันต่างๆนะครับ สีน้ำเงินก็จะเป็นดอกอัญชันนะครับ สีเขียวก็จะได้จากใบไม้ต่างๆนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นขมิ้นแล้วก็ดอกไม้นะครับ กลุ่มที่เป็นสีเหลือง สีแดงสีส้มก็จะเป็นจากพวกพริกปาปริก้า หรือสีจากดอกไม้ที่ออกโทนสีแดงสีส้มนะครับ หรือจากสีจากอิฐก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะสกัดสีนะครับ จากดอกไม้เนี่ยเราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ครูก็นำวิธีการตรงนี้มาให้พวกเราศึกษากันนะครับ 1นะครับ ให้เราเลือกดอกไม้นะครับ ที่มีสีสันตามที่เราต้องการนะครับ แนะนำว่าให้เป็นดอกไม้ที่มีสีสันสดใสนะครับ2นะครับ พอได้ดอกไม้มาแล้วนะครับ ให้เรานะครับเด็ดกลีบดอกไม้นะครับ ใส่ขวดโหลนะครับ3นะครับ จากนั้นให้เรานะครับเทน้ำร้อนนะครับ ลงไปในขวดโหล แล้วก็กดดอกไม้นะครับ ให้จมลงในน้ำร้อนนะครับ 4 เราก็ทิ้งนะครับไว้จนถึงตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็มากรองเอาสีนะครับ เราก็จะได้สีสันจากธรรมชาติที่มาจากดอกไม้นะครับ เป็นโทนสีต่างๆ ตามที่เราต้องการนะครับ คราวนี้เรามาดูผลงานนะครับที่ได้จากสีธรรมชาตินะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวอย่างผลงานที่ได้จากสีกาแฟนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสีจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีจากผงขมิ้นนะครับ สีจากดอกไม้ต่างๆนะครับ ข้อเสนอแนะในวันนี้นะครับ ครูก็แนะนำนะครับให้นักเรียนนะครับ เรียนรู้การวาดภาพเทคนิคสีกาแฟนะครับ โดยการวาดภาพลงบนกระดาษ100 ปอนด์นะครับ ขนาด A4 นะครับ หัวข้อก็ไม่จำกัดตามความถนัดของเราเลยนะครับ เพื่อเป็นการเรียนรู้เทคนิคและก็กระบวนการในการทำงานศิลปะรูปแบบใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับในเทคนิคกระบวนการวาดภาพระบายสีกาแฟ แล้วก็นักเรียนสามารถที่จะเอาเทคนิคตัวนี้ไปต่อยอดในการทำงานของตัวเองได้ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน